มาทำงานแล้วค่ะ ความเรียบร้อยนะคะ <laughs> ว่ากันว่าดีพอเพียงไหม หมดไหมวันนี้ ครบสอง ไม่ต้องเปลี่ยน ปิดกลับ นี่หมดหน้าที่ ผอ. แล้วค่ะ เราไปห้องต่อไป ไปเถอะ <laughs> กระดาษเราก็ต้องเช็ดด้วยนะ มันมีกระดาษเราก็ กระดาษเต็มอยู่ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยน เห็นไหม มันเต็มอยู่ เห็นไหมคะ มันไม่ต้องเปลี่ยน เมื่อวานนี้คนไม่ใช้เยอะ ปิดไว้หมด มาดูค่ะ ชีวิต ผอ. มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เราก็ต้อง <laughs> ประมาณนั้นนะคะ โอเคเนาะ เตรียมความเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว <laughs> สูงต่ำมาหมด ความเรียบร้อยเสร็จ ทุกอย่างเรียบร้อยเราก็ไปห้องต่อไปค่ะ
Ikke vi så det. Er det du er ifra på verden?
อันนี้สิ่งความอำนวยความสะดวกให้ ผอ. ได้ทำงานอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะ นี่ใหม่ ซื้อมาใหม่ ที่แคบๆ นะคะ ว้าว ใช้ดีค่ะ ผอ. ใช้บ่อยเนี่ย นี่ รับประทานอาหารเช้าค่ะ ผอ. <laughs> หลบไปก่อน <laughs> เอานิดนิดเดียว หัวด้วย เอา Ja, okay. <laughs> โอเค
Nils?
ผอ. จะเลิกงานแล้วค่ะ เอายืดเส้นยืดสาย ว่าทานไปแล้วเนี่ย มาโชว์ผัดไทยค่ะ เป่าทั้งกล่องนี่ โอเค เราจะแบบว่าเอาโรยตอนที่มันเย็นแล้วน่ะ มันจะได้ไม่ต้องผัดลงไป เพราะว่านี่มันกินสดได้เนาะ แต่ถ้าเขากินไม่กินเขาก็เก็บออก เราก็ไม่ให้มากอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราค่ะ ให้มะนาวไปด้วย ขาดตัว 500 ผัดไทยกุ้งค่ะ เห็นไหมคะ เย้ เสร็จแล้ว เห็นไหม ผัดไทยแม่โชคค่ะ ดูค่ะ ผัดไทยแม่โชค อากาศก็ดีอยู่ค่ะ เห็นไหม นะคะ ก็ใส่ไข่เยอะ ชอบใส่ไข่เยอะ นี่ เดี๋ยวเอานั่นมาใส่ <laughs> ใส่ไข่เยอะ ใส่ไข่สี่ฟองนะ <laughs> เข้าใจไหมคะ จะเป็นคนที่ใส่ไข่เยอะมาก ยิ่งผัดข้าวใส่ไข่เยอะก็ชอบนะ ไม่ชอบหั่นไข่ใส่นะ มันจะไม่มีความอร่อยเท่ากับใส่เอาลงเลยไม่ตัดรากเปียกนะมากแต่ช่ำๆนะคะเล็กๆเอาลงไปเอาลงไปบอกว่า ตอนนี้ปิดไฟแล้วเพราะว่าอะไรคะเพราะผักมันจะได้สีมันบุกก่อน ของกินเองกินได้ ให้เขาดูให้นู่น <laughs> ง่ายๆนะคะ สองมุมสองมุมก่อน คนละมุม มุมแดงกับมุมน้ำเงิน อยากวางก็วางไม่อยากวาง ถั่วลิสงเข้าไป ประมาณนั้น ของผู้บ่าวถั่วลิสงก็พอเนี่ย อันนั้นของวัยรุ่นก็จะตักกันเลยนะ โอเค ง่าย คนชอบใส่พริกก็ใส่พริก ไม่ชอบใส่พริกแล้วลูกชอบใส่พริก ก็ละ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย